สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน อาหารริมทะเลเล็กๆของเกาะหลีเป๊ะนะคะ ร้านนี้หลายคนถามว่าอยู่ตรงไหน พิกัดก็คืออยู่ข้างโรงเรียนเลยนะคะ ชื่อร้านแจกัญ จอจานสระแอ กอไก่ไม้หันอากาศยอหญิงนะคะ ที่เห็นเรืออยู่สองสามลำตรงนั้นนะคะ ที่เรือ เขาซ่อมอยู่นั้นอันนั้นคือหน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ร้านนี้ นี่อยู่ติดหน้าโรงเรียนเลยนะคะ ร้านเล็กๆ ร้านนี้ที่เราเคยบอกว่าชาเย็นอร่อย นะคะ แล้วเขาก็จะมี ก๋วยจั๊บมีผัดไทยก๋วยจั๊บ 50 บาท ผัดไทย 80 บาท แต่แบบวิวหลักล้านอะตอนนั่งทาน เดี๋ยวให้ชมวิวนะคะ อันนี้ก็คือภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้ ตอนนี้น้ำลงนะคะ ก็เลยเห็น สีน้ำไม่ค่อยชัด แต่เดี๋ยวช่วงน้ำขึ้นนะคะ จะวิวตรงนี้จะดีมาก โต๊ะที่เรานั่งนี่ตรงนี้นะคะ หันเข้าทะเล นี่นะคะที่บอก ผัดไทย 80 บาทก๋วยจั๊บ 50 บาท กินหลักสิบนะคะ วิวหลักล้าน ถ้ายังไงมาเจอได้ที่ร้านแจกัญนะคะ ร้านเล็กๆนะคะ แต่อาหารอร่อยมาก